ท่องเที่ยวยามราตรี สุขีปีเสือ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลำปาง ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาสัมผัสบรรยากาศนั่งรถม้าท้าลมหนาวที่จังหวัดลำปาง ชมความงามเมืองลำปางยามค่ำคืน กับ 3 เส้นทางนั่งรถม้าสุดชิล ฟินไปเลยในราคาพิเศษสุด จากปกติคันละ 600 บาท เหลือเพียง 265 บาทเท่านั้น พร้อมรับของมงคลพวงกุญแจแผงผมม้า ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายต้อนรับปีเสือ รีบจองเลย สิทธิ์นี้มีจำนวนจำกัดวันละ 1 รอบ เฉพาะเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ 2565 รถม้าออกเดินทางเวลา 18:30 น. ณ จุดนัดพบ ลงทะเบียนออนไลน์ก่อนรับสิทธิ์ก่อน พร้อมโอนเงินเข้าสมาคมรถม้าลำปาง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลำปาง หรือ Inbox ผ่านเพจ Facebook ททท.สำนักงานลำปาง หรือโทร 054-222-214